สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมในห้องข่าวข้างบ้าน พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมานั่งล้อมวงคุยกันถึงเรื่องใหญ่ๆ ในบ้านเมือง ด้วยภาษาบ้านๆที่เราเข้าใจกัน คุณผู้ฟังครับ เคยรู้สึกไหมว่าเรื่องการเมืองบางทีมันก็เหมือนละครหลังข่าวเรื่องยาวที่เราดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น มีตัวละครใหม่ๆโผล่เข้ามา มีปมขัดแย้งที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเต็มไปหมด วันนี้เรื่องที่เราจะหยิบมาคุยกันก็เป็นหนึ่งในฉากสำคัญของละครเรื่องยาวเรื่องนี้แหละครับ เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะอยู่ไกลตัวเราเหลือเกิน อยู่ในสภา อยู่ในทำเนียบ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าทุกการขยับตัวของตัวละครเหล่านี้ มันส่งแรงกระเพื่อมมาถึงหน้าบ้านเราอย่างแน่นอน เรื่องที่ว่านี้ก็คือประเด็นร้อนๆเกี่ยวกับการฮั้ว สว หรือการจัดตั้งสมาชิกวุฒิสภาอย่างไม่ชอบมาพากล ที่ตอนนี้เรื่องมันแดงขึ้นมาจนกลายเป็นคดีความใหญ่โตในกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI แล้ว เรื่องมันก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ เมื่อมีข่าวว่ากำลังจะมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่คุม DSI โดยตรง มันก็เลยเกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาในสังคมว่า แล้วแบบนี้การสอบสวนมันจะเป็นกลางได้อย่างไร ล่าสุดเลยครับ มีกลุ่มสวสำรองนำโดยคุณธนวัฒน์ ศรีสุข เขาบุกไปถึงที่ทำการพรรคประชาชน เพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนเรื่องนี้โดยตรง คนที่ออกมารับเรื่องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากพรรคประชาชนนั่นเอง ภาพที่เราเห็นตามข่าวก็คือการยื่นหนังสือพูดคุยกันอย่างจริงจัง แต่เบื้องหลังภาพเหล่านั้นมันมีอะไรที่น่ากังวลซ่อนอยู่เยอะเลยครับ คุณธนวัฒน์เขาเล่าให้ฟังด้วยความกังวลเลยนะครับว่า คดีฮั้ว สวที่กำลังสอบสวนกันอยู่นี้ มันดูเหมือนจะมีความพยายามทำให้เรื่องมันช้าลงไปเรื่อยๆ หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าการเตะถ่วงนั่นแหละครับ ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เขาบอกว่ามีมือที่มองไม่เห็นเข้ามาสกัดการทำงานของเจ้าหน้าที่ DSI ที่กำลังลงพื้นที่ไปสอบปากคำพยานกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน จนต้องหยุดชะงักไป คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ คดีใหญ่ระดับประเทศที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าฝ่ายนิติบัญญัติของเราได้เลย กลับถูกแทรกแซงกันง่ายๆแบบนี้มันน่ากลัวนะครับ คุณธนวัฒน์ย้ำเลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คดีทุจริตเลือกตั้งธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นคดีที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศเลยทีเดียว เพราะถ้าใครสามารถจัดตั้งเครือข่ายเข้ามาควบคุมสวได้ ก็เท่ากับว่าเขาสามารถควบคุมทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารได้เลย ซึ่งมันขัดกับหลักการของรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน ทีนี้พอเรื่องมันมาถึงมือพรรคประชาชน คุณวิโรจน์ก็ออกมารับลูกทันทีครับ เขายืนยันว่าพรรคไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้แน่นอน และจะจับตาดูอย่างใกล้ชิด แต่จุดที่น่าสนใจที่คุณวิโรจน์ชี้เป้าให้เราดูกันชัดๆเลยก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่นี่แหละครับ เขาพูดตรงๆเลยว่า ถ้าคนที่มานั่งเก้าอี้นี้เป็นคนใกล้ชิดกับกลุ่มการเมืองที่ถูกกล่าวหา หรือที่คุณวิโรจน์ใช้คำเปรียบเลยว่า ปราสาทสายฟ้าเนี่ย สังคมจะเชื่อได้อย่างไรว่า การสอบสวนคดีนี้จะโปร่งใสและไม่มีการแทรกแซง มันก็จริงของเขานะครับ ลองคิดเล่นๆ ถ้าเปรียบเป็นเรื่องในหมู่บ้านของเรา มีเรื่องขโมยขึ้นบ้าน และปรากฏว่าคนที่ถูกเสนอชื่อให้มาเป็นหัวหน้ายามคนใหม่ ดันเป็นญาติสนิทกับผู้ต้องสงสัย ถามว่าเราจะนอนตาหลับไหมครับ นี่ก็เป็นหลักการเดียวกันเลย พรรคประชาชนเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขาวางแผนเลยว่าจะจับตาดูอะไรบ้าง ทั้งเรื่องการกดดันข้าราชการใน DSI การโยกย้ายตำแหน่งต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น ไปจนถึงการออกระเบียบแปลกๆ ที่จะมาขัดขวางการทำงาน เรียกได้ว่าเป็นการประกาศตัวเป็นยามเฝ้าบ้านให้กับประชาชนอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว แต่มันก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ พรรคประชาชนตอนนี้ก็เหมือนจะยอมให้รัฐบาลชุดนี้จัดตั้งได้ หรือที่เขาแซวกันว่าเป็นนั่งร้านให้รัฐบาลหรือเปล่า คุณวิโรจน์ก็ตอบประเด็นนี้อย่างชัดเจนครับ เขาบอกว่าการยอมให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยชุดนี้เกิดขึ้น เป็นเพียงแค่เรื่องชั่วคราว โดยให้กรอบเวลาไว้แค่ สี่ เดือนเท่านั้น เหตุผลก็เพื่อให้ภารกิจบางอย่างมันเดินหน้าต่อไปได้ โดยเฉพาะการเปิดประตูไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผ่านการทำประชามติ พอครบ สี่ เดือนแล้วก็ควรจะยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชนไปเลือกตั้งกันใหม่ เพื่อที่จะได้รัฐบาลที่ชอบธรรม และยึดโยงกับประชาชนอย่างแท้จริง ในช่วง สี่ เดือนนี้แหละครับ ที่พรรคประชาชนบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาของการตรวจสอบอย่างเข้มข้นที่สุด เขาเตรียมคนไว้อภิปรายนโยบายรัฐบาลไว้ไม่ต่ำกว่า สามสิบหก คน เพื่อที่จะคอยท้วงติงทุกเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่เรื่องคดีฮั้ว สวนะครับ แต่ยังรวมถึงเรื่องคดีเก่าๆ อย่างเขาพระวิหาร หรือประเด็นใหม่ๆ ที่น่ากังวลเช่น เรื่องนายทุนต่างชาติที่อาจจะเข้ามาฮุบอุตสาหกรรมพลังงานในบ้านเราด้วย กลับมาที่เรื่องรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่ ตอนนี้ก็มีชื่อหลุดออกมาแล้วนะครับว่า เป็นพลตำรวจโทรุพลนวรัตน์ซึ่งมีถิ่นที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ พอชื่อนี้ออกมาปุ๊บ ความกังวลที่เคยคุยกันไว้ มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นมาทันทีครับ มันยิ่งทำให้เราต้องจับตาดูต่อไปว่า หลังจากนี้จะมีการโยกย้ายอธิบดี DSI คนปัจจุบันหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง มันก็คงจะตอบคำถามในใจของใครหลายๆ คนได้เป็นอย่างดี เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสอนอะไรเราบ้างครับ ในฐานะคนธรรมดาที่ต้องทำมาหากินไปวันๆ เราอาจจะรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันใกล้กว่าที่เราคิดนะครับ ความยุติธรรมที่ถูกบิดเบือน ความโปร่งใสที่ถูกตั้งคำถาม ทรัพยากรของชาติที่อาจจะมีใครบางคนเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว สุดท้ายแล้วผลกระทบมันก็วิ่งกลับมาที่เราทุกคนอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม
การที่ยังมีนักการเมืองอย่างพรรคประชาชน หรือกลุ่มคนอย่างสวสำรอง ออกมาส่งเสียง ตั้งคำถาม และพยายามตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจมัน ก็ยังเป็นความหวังเล็กๆ ในใจผมนะครับว่า ละครการเมืองเรื่องยาวเรื่องนี้ มันอาจจะมีตอนจบที่สวยงามกว่าที่เราคิดก็ได้ หน้าที่ของเราในฐานะคนข้างบ้าน ก็คงจะเป็นการคอยชะโงหน้าไปดู ส่งเสียงทักท้วงเมื่อเห็นอะไรไม่ถูกต้อง และไม่ปล่อยให้เรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้ เงียบหายไปกับสายลม สำหรับวันนี้ห้องข่าวข้างบ้านคงต้องขอลาไปก่อน แต่เรื่องราวเหล่านี้ยังไม่จบนะครับ เราจะคอยติดตามและนำมาเล่าสู่กันฟังอีกแน่นอน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ สวัสดีครับ